พร้อมอึ่งยางค่ะ ถ้าพร้อมพร้อม เออท่านั่นแหละใช่เลยอ่ะพร้อม พองตัว ท่าพองตัวเฮ้ยใช่ใช่ใช่ คือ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 หนึ่งสองสามขี่ข้างข้างขี่ข้างข้างขี่ข้างข้างเกียรติสีเกียรติสีเกียรติสี พวกพวกพวก อือ เอาใหม่ใหม่ พี่เขาลืมท่า อ่ะ หนึ่งสองสาม ขี่ข้างข้างเออเตรียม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 ท่าเตรียมอ่ะท่าเตรียมพองตัวพองตัวด้วย หนึ่งสองสามขี่ข้างข้างขี่ข้างข้างขี่ข้างข้าง เกียรติสีเกียรติสีเกียรติสี ทั่วทั่วทั่ว อืออย่างอืออย่างอืออย่าง ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ค่ะ